เริ่มมาฝนก็ตกเลย ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเรามาถ่ายคลิปตรงฝนตกตรงหมู่บ้านตรงนี้นะ คือเราชอบบรรยากาศเวลาฝนตกอะ โอเคเราก็ไปอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ Action and Stuff นั่นเองเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเอง ก่อนที่จะไปไหนกลับบ้านก่อนเพราะตอนนี้เวลามืดแล้ว เดี๋ยวซอมบี้เกิด ในที่สุดก็เช้าแล้ว พอดีคือเราไม่สามารถกลับไปที่บ้านของเราได้นะมันไกลไปแล้วซอมบี้มันเยอะมากเลยสำหรับ อี พี นี้นะว่าเราจะลงถ้ำดีกว่านะ จะได้ไปหาพวกเหล็กทองไม่ก็เพชรด้วยนะตอนนี้คือเรายังไม่มีชุดเกราะนะก็เลยไม่สามารถไปที่ไหนไกลๆได้นะ ที่จริงอ่ะนะก็จะเดินทางสำรวจบริเวณหมู่บ้านให้เยอะกว่านี้นะ แต่นะก็ลืมไปว่านะยังไม่มีชุดเกราะเลยนี่นาแล้วก็ไม่ได้ไปเข้าถ้ำหาเหล็กอะไรเลย ซึ่งใน อี พี นี้นะก็จะมาหาเหล็กกันดีกว่า ซึ่งถ้ำนะก็ต้องเลือกด้วยนะว่าเอาถ้ำไหนดี เดี๋ยวต้องหาถ้ำสักถ้ำหนึ่ง อ๋อแล้วลืมบอกไปว่านั้นได้ดอกไม้มาจากพ่อค้าพเนจรด้วยนะ คือดอกไม้ที่เขาอัปเดตมาใหม่นั่นเอง อันเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ แต่มันเป็นดอกไม้ ที่อยู่เอ่อกับไบโอมใหม่อ่ะ แต่ว่าอันนี้แค่ดอกไม้นะ มันไม่ใช่พวกต้นกล้าต้นไม้นะ ซึ่งก็น่าเสียดายมากเลยพ่อค้าไม่ขายพวกต้นกล้าให้อ่ะ ถ้าเขาขายต้นกล้าให้สักหน่อยเราจะรู้เลยว่าต้นกล้ามันเป็นต้นไม้อะไรกันแน่ ที่จริงนะก็รู้มาแล้วว่าคือมันเป็นต้นอะไรอ่ะ แต่เขาอยากเห็นนะว่าต้นจริงๆมันเป็นยังไงอ่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าถ้ำนะ เราต้องจัดการเรื่องของก่อน เพราะตอนนี้คือของเต็มไปหมดเลย อ๋อน้องมีหีบนี่นะที่เราเอามาจากเอ่อบ้านเก่าของเราแต่ที่อยู่ในถ้ำอ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะอีกสักกล่องหนึ่ง โอเคเรียบร้อยพร้อมเข้าถ้ำ อ๋อนะลืมบอกไปว่า เอ่อดอกไม้ชนิดเนี้ย เราได้สร้างห้องดอกไม้ของชนิดนี้เอาไว้นะ ก็คืออยู่ตรงนี้เลย เป็นห้องใต้ดินที่ลงไปนะ ซึ่งห้องใต้ดินก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่ดอกไม้ชนิดนี้นะ ที่เราเอาเอ่อโบนมิลหรือผงกระดูกอะไปให้มันเติบโต ซึ่งมันออกดอกบานเต็มเลย และที่ทำไมดอกไม้มันไม่บานนะ คือมันจะบานช่วงแค่ตอนกลางคืน ช่วงตอนเช้ามันจะไม่บานนั่นเอง อ๋อแล้วก็ในระหว่างเมื่อ อี พี ที่แล้วอะเราได้ทำการมาทำเป็นแปลงผักไว้ด้วยนะ นี่ไม่ใช่ผักนะ ไม่ใช่แครอท ไม่ใช่บีทรูทนะ อันนี้คือเป็นข้าว ไปหาถ้ำที่จะเข้าไปสำรวจกันดีกว่า ส่วนถ้ำตรงเนี้ยที่อยู่บริเวณหลังบ้านของนั้น อันเนี้ยก็คือน่าจะสำรวจได้นะ แต่น้ำไม่กล้าจะลงไปนะ เพราะทางมันลึกมากๆเลย แล้วคือมันอยู่ใกล้บ้านไงนะก็เลยยังไม่อยากจะสำรวจแล้วกันนะ เราจะเอาถ้ำที่มันเป็นแบบขนาดใหญ่กว่านี้ แล้วมันมีทางที่มันสามารถลงได้อะ โดยไม่ต้องเอาน้ำถังน้ำดิ่งตัวที่จริงมันก็สามารถลงได้นะ แต่กลัวขึ้นมาไม่ได้ ที่สำคัญก่อนที่จะลงถ้ำทุกเมื่อก็คือต้องหาถ่านก่อน เพราะถ่านนี่คือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยการ craft torch นี่ถ้าไม่มีท็อตนี่คือมืดมากเลยเวลาตอนคืนเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูถ้ำนี้นะว่าทำไมเราไม่อยากจะลงไปเลย เพราะนี่ คือไม่อยากลงจริงๆแล้วตรงนั้นอะไรนะ ลงไปน่าจะขึ้นไม่ได้แน่นอนเลย แต่ว่าไปที่ตรงนี้มันกว้างดีนะ ที่ตรงนี้คือน้องยังไม่ได้มาสำรวจเลยนะ ตรงนี้มีถ้ำเล็กไม่เข้าแล้วกัน บริเวณตรงนี้คือน้องยังไม่ได้มาสำรวจเลย แต่ก็เป็นทางที่มันไปที่หมู่บ้านได้นะ ซึ่งจำได้ว่าตรงเนี้ยมันจะมีเป็นถ้ำขนาดใหญ่อยู่ ตรงเนี้ยคือมันยังไม่ได้มาสำรวจเลยนะ ที่จริงเดินผ่านบ่อยมากแต่ก็ไม่ได้สำรวจ ถ้ำนี้เป็นถ้ำขนาด เล็กๆ แต่มีทางไปต่อ เชื่อมไปไหนเนี่ย อ้าวถ้ำตัน เก็บท็อตด้วยเบือง การที่เราไปถ้ำไหนแล้วเจอถ้ำตันน่ะเราจะเก็บท็อตไปตลอดเลยนะ หรือว่าถ้ำนั้นน่ะ คือสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่จะชอบเก็บท็อตน่ะ ไม่รู้ทำไมนะ ที่จริงคือท็อตสามารถ craft ใหม่ได้ทุกเมื่อนอกจากมีถ่าน เคถ้ำนี้ไม่มีแล้วไปถ้ำอื่นต่อกันดีกว่า โอ้ เหมือนเราจะเจอถ้ำแล้วนะ ถ้ำนี้คือแบบว่าใหญ่มากๆเลย ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนู้น ก่อนที่จะไปตรงนู้นนะ มาดูตรงนี้ก่อน ถ้ามันลงไปได้อะมีอะไรไหม ไม่มี เอ๊ะแต่เมื่อกี้นะเห็นอะไรแวบๆอ๋อ emerald อู้อันนี้โชคดี อันนี้โชคดีเจอ emerald หนึ่งเม็ด เป็นแร่ที่แบบหายากกว่าเพชร ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วตรงนั้นเป็นถ้ำด้วย คือนักก็จะไปอีกถ้ำหนึ่งนะ แต่ไหนๆก็เจอถ้ำนี้แล้วอะลองไปแล้วกัน ถ้ำไหนที่กว้างใหญ่ๆอะส่วนใหญ่มันจะเต็มไปด้วยเหล็ก ไม่กระทอง มาลองดูกันว่าถ้ำเนี้ยจะลึกไหม ที่เห็นได้ชัดเลยว่าเห็นแมงมุมแล้วก็ skeleton อยู่ตรงนั้น creeper ด้วย creeper มา มีโล่ไม่กลัวนะ โล่สามารถกันระเบิดได้ แต่ตัวอื่นนี่คือเวลาแบบกันเนี่ยจะเราจะไม่สามารถวิ่งไปตีได้เลย เฉพาะ skeleton เนี่ย ส่วน creeper นี่สามารถ โอ้โหเต็มเลย creeper ที่สามารถกันได้แต่ skeleton ตอนนี้มีสามตัว ฝั่งนี้นะยังไม่สนใจพวก skeleton นะเราจะปักท็อตให้ทั่วถ้ำก่อนจากที่นะดูนะ เป็นถ้ำขนาดใหญ่ธรรมดาไม่มีถ้ำลงไปลึก มางั้นก็จัดการ skeleton เลยแล้วกัน สามตัว เอ้ยสี่ตัวดิตรงนั้นตัวหนึ่ง ก็จะมีตัวหนึ่งมาข้างหลัง นั่นไงมาแล้ว ตัวเขียวๆ โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อ่ะระเบิดระเบิดตูม เอาไม่ตายอะตัวนั้นน่ะ อุ้ย Enderman มองไม่ได้เลยก้มไว้ก่อน ถ้ามองนี่เป็นเรื่องเลย เพิ่งสังเกตนะว่าแอนิเมชันตอนที่ยิงธนูอ่ะของ skeleton อ่ะ เปลี่ยนไปด้วยนะ คือนะเห็นมีเอ่อสีขาวๆชาร์จกับลูกธนูที่ สามารถโค้งงอได้ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ ก็คือเวลาแบบมันยิงมันเห็นแบบเป็นลูกศรน่ะ ลูกศรพุ่งไปด้วยอ่ะ มันได้เห็นแบบว่าธนูยิงง่ายอ่ะ ตอนยิงลูกธนูอ่ะ ลูกธนูก็มีแอนิเมชันด้วยนะ จากที่เห็นเมื่อกี้ของ skeleton ที่ยิงอ่ะ จากที่นักสำรวจแล้วนะ ถ้ำนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากถ่านกับ copper ถ้ำก็ใหญ่ขนาดนี้นะก็หวังอย่างเดียวว่าจะมีเหล็กไม่มีซะงั้น และเวลาตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้ว แต่ว่าเราต้องกลับไปนอนที่บ้านก่อนนะ ถ้าเข้าถ้ำตอนคืนตอนนี้ monster มันจะเกิดเยอะมาก แต่มันมีถ้ำที่ลงไปแบบตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยตรงนี้น่ากลัวมากเลยถ้ำอ่ะ มันเป็นถ้ำแบบว่าติดเอ่อริมแม่น้ำอ่ะ แล้วมันลึกด้วยนะ ไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว เข้าไปเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องนอนละ อ่า มีเหล็กด้วย และดีอย่างหนึ่งนะ ที่ถ้ำเนี้ยมันมีทางขึ้นทางลงได้ด้วย ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่หลังน้ำตกนะ ซึ่งหลังน้ำตกมีเหล็กด้วย แต่ไฟที่ถล่ม เอ้า ไฟถล่มไปแล้วอ่ะ แล้วมีเหล็กอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าเหล็กเข้าตัวแล้ว ลองขุดไปดูดิ มีเหล็กไหม เหมือนจะไม่มีนะ มีแต่น้ำมา โอเค งั้นก็ไปลงไปเลยเลยกันนะ ไหนๆก็มาแล้วอะ ที่จริงนะก็อาจจะไปนอน save ก่อนนะ แต่ไหนๆก็เข้ามาแล้วอะ ไปให้สุดเลยแล้วกัน โอ้โห ข้างล่าง ข้างล่างนี่คือมีตัวเขียวๆอยู่สองตัว ขอกลับขึ้นเปลี่ยนใจไปได้ไหม ไปตรงนั้นไม่น่ารอดนะ อยู่ตรงนั้น อ้าว หายไปไหนแล้วอะ ช่างมันก่อน ว้าว อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ดีนะที่น้ำไม่ได้โดนแรงระเบิดเต็มๆ ถ้าโดนแรงระเบิดเต็มๆนะอาจจะตายได้นะ เพราะด้วยความที่ตอนนี้น้ำไม่ได้ใส่ชุดเกราะ ตอนนี้นะก็เคลียร์หลังน้ำตกเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งก็เจอเหล็กประมาณสองสามก้อน ก็ถือว่าดีนะ ส่วนสถานที่ต่อไปที่เราจะไปคือลงลึกไปมากกว่านี้ แต่ก่อนไปขอขุดฐานเตรียมพร้อมไว้ก่อน เผื่อจะเข้าถ้ำนานแล้วก็มี creeper มา ตูม ตอนนี้นะพร้อมแล้ว แต่เราจะไม่ลงตรงบริเวณตรงน้ำไหลนะ เพราะข้างล่างนี่คือเราเห็นแล้วล่ะ มี skeleton creeper ซอมบี้ดักหน้าอยู่ แล้วก็เลยอ้อมมาแทน ซึ่งเราคิดถูกเลยนะที่นาอ้อมมา เหล็กเต็มเลยทุกคน ดีนะที่นาอ้อมมา ไม่งั้นคือไม่เจอเหล็กตรงนี้แน่ และเหล็กเต็มเลยนะ แล้วก็มีทางไปต่อด้วย ส่วนทางตรงนั้นนั้นว่าน่าจะเป็นทางที่อ้อมไปตรงหลังน้ำตกนะ แล้วมันจะมีทางลงอยู่ ถ้าน่าเห็นจากไกลๆนะ โอเค ขุดตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ตรงนี้มีทางลง ซึ่ง ลงได้ไหม อุ้ยลงได้แฮะ ลงก็ได้ แต่น่าจะทางตัน นั่นไง ลองขุดไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะ ตรงนี้คือมันเป็นทางไปต่ออ่ะ เนี่ยมี copper อยู่ข้างหน้าด้วย น่าจะเป็นทางลงไปต่อนะ ตรงนี้มี skeleton ด้วยอ่ะ ดีนะที่ไม่เจอพวก creeper ถ้าเจอ creeper นี่คือน้ำมองไม่ทันนะ คือระเบิดตายได้เลย เป็นทางไปต่อจริงด้วยนะตรงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะลงลึกไปขนาดไหนนะ แต่ดูแล้ว เชื่อมต่อกัน อ่ะโอเคเลยตรงเนี้ย เชื่อมต่อกันจริงด้วย แต่เราจะลงมายังไงเนี่ย ถ้ากระโดดลงไปนี่คือน่าจะโดน ไม่ก็ซอมบี้หรือ skeleton ไม่หนักกว่าก็ creeper อ่ะ งั้นก็ทำบันไดทางลงไปแล้วกัน บรรยากาศนี่คือได้มากๆเลยนะ น่ากลัว น่ากลัวเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่อ่ะอ๋อเห็นแล้ว เขียวๆมาแล้ว แล้วก็ skeleton ยิงมาไม่โดน โอ้ยกระโดด เกือบโดน กางโล่ไว้ก่อน ดีนะที่สามารถกางโล่และสามารถต่อบล็อกลงได้เนี่ย โอ้โห แต่มันมาเอ้ยมันมาเต็มเลย ไปลงตรงนั้นก็ได้ ไปลงตรงอื่นก็ได้ แล้วว่าน่าจะหาอีกฝั่งหนึ่ง เอ๊ะ ไม่ดีกว่า แล้วว่านักขุดตรงนี้ลงไปแล้วกันนะ ก็น่าจะเป็นทางเชื่อมเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็ทำเป็นทางขึ้นไว้ก่อน ทางหนีทีไร่ เพื่ออาจจะเจอ monster เยอะนะได้วิ่งขึ้นมาทัน ไปนะพร้อมนะ พร้อมแล้วโอ้ยเดี๋ยวล้มล้มไปดูมันมีหลุมมันตกมาแล้ว ตกมาแล้ว โอ้โห มาเต็มเลย มาเต็มเลย โอ้โห โอ้โห มากับสองตัว แต่เราก็ยังกันได้ ตัวต่อไป skeleton สองตัว ตรงนี้มีเหล็กด้วย เคลียร์สองตัวนี้ก็น่าจะจบ วิ่งไปตีเลยแล้วกัน โอ้ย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 โอ้โห โอ้โห ยิงไปกระสุนเลย ใจเย็นๆ โอ้โห สี่ตัว ยังไงดี เอาด้านขวาเลยกัน โอ้ย ยิงกันเองมั้งสิ เออ นั่นแหละ ยิงกัน ยิงกันเอง อ่ะ เอาตรงนี้เสร็จแล้ว อู้สองดวง สองดวงขอกินก่อนได้ไหม ขอกินก่อน ขอกินก่อน อีฟก่อน อีฟก่อน โอ้ย ครึ่งดวง ครึ่งดวง เอาแล้ว เอายังไงดี เอ่อ อุดบล็อกก่อน อย่าเพิ่งมานะ อย่า อย่า อย่าบอก อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เอาสิ เอาสิ สะท้อนโล่ไป สะท้อนไปมีตัวอะไรโผล่มาไหม อ่ะ สะท้อนไป อ่ะ ลงไป โอเค ทำการรีหัวใจก่อน เผาเหล็กตรงนี้เลยแล้วกัน อยากจะกลับไปเผาที่บ้านอ่ะ พอเข้าถ้ำนี้แล้วก็ต้องสำรวจให้จบ ถึงถ้ำมันจะแบบกว้างใหญ่แค่ไหนก็ตามนะ แต่ตอนนี้โชคดีหน่อยว่าตอนนี้เริ่มจะสว่างแล้ว monster ก็เลยจะเกิดน้อยลง ซึ่งน้อยลงจริงหรือเปล่านะ ตรงนั้นเต็มเลย เห็นอยู่ประมาณสี่ห้าตัวตรงนั้น มาแล้ว เอ้ย มีแต่ซอมบี้นี่นะ อ่ะ ยิงกัน อ่ะ เชียร์ เชียร์เหมือนเดิม สีขาวฟู่ฟู่สีเขียวฟู่ฟู่ในขนาดนี้ก็ดูกันต่อสู้กันว่าใครจะชนะนะ รู้สึก skeleton จะชนะนั่นไง วะนี้แหละตีไปเลย โอเคน่าจะหมดแล้วนะ monster อ๋อยังมีอีก มาซอมบี้มาเออมา เรียบร้อยมาอีกตัวหนึ่งมา นี่นะมาสิ ต้องเจอ step โอ้ย ต้องเจอ step โอ้ย ไม่ต้องเจอ step กระโดดตี เมื่อกี้ที่เสียงหรือเปล่าเราว่าชุดเกราะน่าจะพัง แต่ไหนๆนะเราก็ได้เหล็กมาเยอะเนี่ยเราว่าราคาชุดเกราะดีกว่า เอาอย่างแรกเลยคือโล่ ตอนนี้คือโล่นะกำลังจะพัง คือแดงแล้วอะตอนเนี้ย อันนี้ก็ไม่ใช้แล้วเก็บไว้ก่อน ระหว่างที่เผาเหล็กอยู่มาสำรวจตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เหล็กเพียบเลย แล้ว monster บริเวณแถวนี้นะก็เคลียร์ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะ คงไม่มีตัวไหนโผล่มา jump scare สักตัวนะโดยเฉพาะ creeper แต่ลองไปดูข้างหลังตรงน้ำตกดีกว่า ตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะมีแบบแร่เหล็กไหม นี่ไงมีจริงด้วย มีอยู่สองก้อน ปรากฏว่ามันไม่ได้มีสองก้อน มันมีมาสี่ห้าก้อนเลยตรงนี้ โอเค เก็บมาเรียบร้อยแล้ว ไปเราไปดูตรงบริเวณตรงนั้นต่อแล้วกันนะ ข้างหลังน้ำตก เมื่อกี้นะว่าเราเห็นเหล็กอยู่ หลังน้ำตกมีถ้ำไปต่อ ตอนนี้ที่มันอยู่ตรงหน้านะคือแมงมุมตาแดงแปรดเลย คือนะชอบแอนิเมชันของแมงมุมมากเลยนะ คือแอนิเมชันของแมงมุมเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะมากกว่า monster อื่นเลย อุ้ย skeleton หนีก่อน บอกเลยว่าใครกลัวแมงมุมนี่กรีดแน่นอนนะถ้ามาเจอแอนิเมชันแบบเนี้ย คือมาสมจริงมากๆเลย ขุดไปขุดมาเจอ emerald อีกหนึ่งเม็ด ช่างโชคดีอะไรขนาดนี้ ได้เจอ emerald สองเม็ด มีอะไรอีกไหม โอเคไม่น่ามีแล้วนะ แต่ตรงนี้มี skeleton อยู่ เคลียร์ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อลืมไป คือนะอยู่ในน้ำนะไม่สามารถกางโล่ได้อะจะทำยังไงอะมันไม่เดินมาหาด้วยนะ มาหน่อยสิ เดินมาหน่อย เดี๋ยวมาเดินตรงนี้หน่อยไม่เดินด้วยอะฉลาด ฉลาดขึ้นเยอะเลยนะ ถึงจะมีสมองก็ตาม แต่ฉันฉลาดกว่า เจอกันเดี๋ยวเจอ pickaxe มาสิ มาสิ ตรงนั้นจะรอดเหรอ นี่ไง ทุกคนเหล็กเพียบเลย ดีนะที่นัทตัดสินใจมาดูตรงหลังน้ำตกตรงเนี้ย คือแบบว่าเหล็กเต็มไปหมดเลย ซึ่งมันไม่ได้แค่มีเหล็กไงมี monster ตรงนั้นเต็มเลย โอ้ถ้ำนี่ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย คือถ้ำมันแบบกว้างมากนี่ขนาดนะเคลียร์ monster ไปเยอะมากนะ นี่คือมันยังเกิดมาเรื่อยๆเลย นี่ถ้าน้ำไปปักท็อตนี่คือมันเกิดเต็มเลย แต่โชคดีว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำตันแล้วนั่นเอง ไม่มีทางไปต่อแล้ว โอเคนะจะกลับไปลงข้างล่างต่อนะ เพราะตอนนี้คือเราได้เหล็กเต็มเลยได้มาสามสิบเจ็ดฝาก้อน อย่าไปเผาเหล็กนะคะชุดก่อนให้เต็มชุดแล้วกัน ดูเหมือนว่าข้างบนจะไม่มีเหล็กนะนะ อันนี้ก็คือเราไปหาเหล็กมาอีกเล็กน้อยนะ ซึ่งเราได้มาห้าสิบสามฝาอันนั่นเอง ข้างล่างก็จะเป็นทางไปสำรวจต่อนะ แต่นั้นว่าน้องเอาแค่นี้น่าจะพอนะ เพราะตอนนี้น้องได้เหล็กเยอะมาก แต่แน่นอนว่าน้องจะลงไป ไหนๆนานๆทีเราจะได้มาลงถ้ำขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ ส่วนใหญ่ปกติคือเราจะไม่ค่อยลงถ้ำเท่าไหร่เนาะ creeper เนี่ยการมีโล่แล้วชีวิตมันดีขึ้นนะ จริงๆ แล้วทางนี้ก็มีทางลงไปต่อด้วย อ๋อถ้าใครอยากจะเคลียร์ monster ไวๆนะ อย่างเช่นซอมบี้ skeleton หรือ creeper นะมีวิธีนะ ก็คือทำการกระโดดแล้วก็ตี กระโดดแล้วก็ตีมันจะทำ damage แรงขึ้น มากกว่าเดินตีธรรมดาซะอีก โอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วไป craft ชุดเกราะดีกว่า โอเคนะตอนนี้นะก็ได้ชุดเกราะมาแล้วนะ ได้เสื้อมาตัวแรกเลย ที่เหลือค่ะแค่กางเกง ชุดเกราะของเราก็จะครบเซตสักที โอเคเรียบร้อย แล้วก็ใส่กางเกงไป อ้ออย่าลืม craft ธนูด้วย ที่นะ craft มาพอดีนะมีลูกดอกเยอะมาก จะมาลองยิงธนูกันว่าแอนิเมชันการยิงธนูจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า นี่ไง เจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยสองตัว สองตัวแต่ตัวนี้ยิงไม่ได้อะ บึ้ม โอ้โห ซอมบี้ตายเลยทีเดียว ความแรงของ creeper นี่ยังแรงไม่เปลี่ยนนะ ถ้าโดนเต็มๆคือตายได้เลยอะ แต่ณตอนนี้นะ ยิ่งลงลึกไปถ้ำก็ยิ่งมืด ซอมบี้ก็มา อย่ากระโดดตีไงนะบอกแล้วกระโดดตี damage แรงมาก โอ้โห แต่ถ้ำนี่คือ คือมันลึกมากเลยอะมีทองด้วย ดีใจมากเลยเจอทองก้อนหนึ่ง มีเพชรไหมแถวนี้ ถ้ามีเพชรจะดีใจมากกว่านี้ แต่ถือว่าได้ทองก็ดีแล้วนะ แต่ monster มาแล้ว นี่นะกระโดดตี โอ้โห สามตัว โอ้โห โอ้โห creeper โอ้โห สี่ตัว โอ้โห มากันเต็มเลยตูมไป มา มาเลย มา อีแน่ มานี่ เออ อุ้ย ตัวอะไรยิงมา ทำไมเราเห็นตัวอะไรยิง skeleton ใช่ไหมเมื่อกี้ เอ๊ะ หรือว่านั้นโดนซอมบี้หรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนเราจะโดนซอมบี้นะ ระหว่างที่ยังไม่มี monster นะ ปักท็อตเพื่อเพิ่มแสงสว่างก่อน ตอนนี้คือแบบถ้ำมืดมาก นี้มีทางขึ้นไปด้วยอ่ะ ตรงนี้เหมือนมันจะมีทางขึ้นนะ มีจริงด้วย เมื่อกี้นะเห็นแล้วนะว่ามี lapis อยู่ตรงนั้นนะ ซึ่ง lapis นะตอนนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ถึงมันจะไม่จำเป็นนะ แต่ก็ต้องขุดเก็บไว้ก่อน เผื่อจะได้เอาไปใช้ในอนาคต เช่นเอาไปทำหนังสือ enchant ซึ่งแน่นอนว่าต้องทำอยู่แล้ว แต่กว่าที่เราจะได้ทำนะ เราต้องหาเพชรให้ได้สักเม็ดก่อน ถึงจะสามารถทำโต๊ะ enchant ได้ ตรงนี้มีทองอยู่ก้อนหนึ่ง ก้อนเดียวจริงด้วย โอเค ไปสำรวจกันต่อดีกว่า ตรงนี้มันก็เป็นทางแบบไปต่อนะ มี creeper ด้วย creeper เออโอ้โอยระเบิดไฟ นี่นี่นี่อ้าตรงนั้น redstone เจอ redstone เขาให้แล้ว โชคดีมากเลยที่เจอ redstone แต่ตอนนี้คือ monster มาเต็มเลย โอ้โห อยู่ตรงนั้นก็เต็มเลยนะแล้วเห็น creeper อยู่ตัวหนึ่งด้วยนะ ไกลๆ ไกลๆนะเห็นตัวหนึ่ง โอเค เรียบร้อย มาเรามาขุด redstone กันดีกว่า โอเค ตอนนี้นะก็มี redstone แล้ว ซึ่ง redstone เนี่ยนะจะเอาไปทำเป็นเข็มทิศ เจอ redstone ตรงนี้แล้วมันจะมี redstone อีกหรือเปล่า หรือมี อันนี้อะไรอะ copper โอ้โห อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะข้างล่างมี เคนั้นว่านะออกไปจากที่นี่แล้วกันนะนะว่านะได้เหล็กมามากพอแล้ว เดี๋ยวเอาไว้นะค่อยมาสำรวจทีหลังเพิ่มเติมแล้วกันนะ ตอนนี้คือเราต้องกลับบ้านก่อน ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้ว ทางกลับเราจะไปทางนี้เหมือนเดิมนะ ทางนี้คือจะกลับเร็วมากที่สุดละ จะไม่ปีนน้ำขึ้นเด็ดขาดนะ ถ้านะปีนน้ำขึ้นเนี่ยนะอาจจะเจอ skeleton และยิงนะร่วงก็ได้ เดี๋ยวนะนะว่าเห็นอะไรแวบๆอ๋อซอมบี้ ลืมไปเลยว่าตัวเองมีธนูค้ามาทำไมเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ โอเค ลองมาดูกันว่าธนูจะเปลี่ยนแอนิเมชันหรือเปล่านะ เริ่มจากซอมบี้ตัวนั้น ว้าว มีการยิงชาร์จด้วย เนี่ย มีการยิงชาร์จแล้วยิงเปี้ยงเข้าไป ยิงเปี้ยงเข้าไป คือแอนิเมชันเท่มากเลยทุกคน ที่จะกลับบ้านหาซอมบี้สักตัวหนึ่ง นี่ไง นี่ยิงชาร์จ นี่นะ ยิงชาร์จ เออ ยิงชาร์จ เออ โอเค พอใจแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า ถึงตรงบ้านแล้วซอมบี้ต้อนรับหน้าบ้านเลยนี่ยิงเข้าไป ตอนนี้คือน้ำมันถึงบ้านแล้วนะ แต่ซอมบี้คือตามมาเต็มเลย เลยเข้ามา เข้ามากี่ตัวก็เข้ามา กี่ตัวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะกี่ตัวก็เข้ามา กี่ตัวก็เข้ามา กี่ตัวเข้ามา ตัวนั้นอย่าเข้ามา ตัวนั้นอย่า ตัวนั้นขอไม่มองด้วย ตัวนั้นไม่เอา ไปแล้วเข้านอนดีกว่า ปิดประตูด้วยอย่าซอมบี้เข้า โอเค กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นการลงถ้ำที่ได้เหล็กมาค่อนข้างเยอะนะ ถึงเราจะเอาเหล็กบางส่วนไปคราฟเป็นชุดเกราะและโล่แล้วก็ตาม ก็ประมาณนี้นะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงานมั่งนะสำหรับการเข้าถ้ำที่จริงนะก็อยากจะสำรวจถ้ำให้มากกว่านี้นะ แต่นะก็ตัดสินใจว่ามานอนดีกว่า แต่ทำไมนอนไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะเช้าแล้วบอกนะว่ามี monster อยู่ข้างล่าง ขอนะ อย่าเป็น creeper อุ้ย อ๋ออ๋อซอมบี้ ตกใจลูก creeper โอ้โห ตาแดงมาเลย เออ มาสิ มา เออ เออ มาสิ มาสิ สังเกตได้ว่าดอกไม้มีการบานขึ้นมาแล้วนั่นเองอย่างที่บอกนะ ดอกไม้แบบนี้จะบานแค่ช่วงเวลาตอนคืนเท่านั้นนะ เวลาตอนเช้ามันก็จะไม่บานนั่นเอง ก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย